ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 
โชคลางเรื่อง หู อยู่ดีๆมีเสียงกลิ้งกลิ้งในหู คุณนั้นต้องแก้เคล็ด ทันทีที่เกิดเสียงดังกลิ้งกลิ้งในหู คุณต้องถามใครสักคนว่าชอบเลขอะไร พอเขาบอกเลขมา คุณก็ไล่พยัญชนะตั้งแต่ A ไปจนถึงจำนวนที่ได้รับ ถ้ามากกว่า 24 ก็ต้องนับทวนจาก A ใหม่ พยัญชนะตัวที่นับ ถึงจะเป็นตัวอักษรตัวแรกของชื่อคนที่กำลังคิดถึงหรือพูดถึงคุณอยู่ เสียงกลิ้งในหูจึงได้ชื่อว่า News Bells หรือกริ่งบอกข่าว ความเป็นไปได้อีกอย่างคืออาจจะเป็นอักษรขึ้นต้นของชื่อใครสักคนที่คุณจะได้แต่งงานด้วย ในทางกลับกัน ถ้าไม่รีบถามหาตัวเลขและนับตัวอักษรโดยพลัน คุณจะขึ้นคานไปตลอดชีวิต ความหมายอีกข้อหนึ่งคือ เพื่อนคนใดคนหนึ่งถึงแก่ชีวิต เสียงระฆังงานศพของเขาลอยมาตามลมเพื่อบอกให้คุณรู้ ถ้าหูของคุณร้อนวูบวาบขึ้นมา ต้องดูว่าหูข้างไหน ข้างซ้ายมีคนรัก ข้างขวาถูกให้ร้าย เขากระซิบกันว่าถ้าเป็นหูข้างขวาละก็ หยิกหูให้ปากคนนินทาเจ็บแสบกลับไปบ้าง